เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณจูนครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณจูนเธอนำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองย้อนกลับไปเมื่อราวๆสองปีก่อน สองปีที่แล้วครับ คุณจูนเธออายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ได้ เธอจำได้นะว่าน่าจะอยู่ราวๆมห้าใกล้จะขึ้นมหกอะไรทำนองนั้น เป็นช่วงวัยรุ่นที่ค่อนข้างจะว้าวุ่นพอสมควรเลย เพราะว่าเธอมีเรื่องให้คิดมากมายรวมถึงเรื่องความเครียดทั้งจากการเรียนแล้วก็การสอบด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณจูนเธอเก็บเรื่องราวความเครียดในชีวิตไปไว้ในความฝัน ในตอนแรกเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่ามันเป็นฝันทั่วไปที่มันอาจจะดูแปลกๆหรือว่าหลุดโลกอะไรไปสักหน่อย เธอก็เลยคิดครับว่าสาเหตุของความฝันเพี้ยนๆของเธอเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าความเครียดของเธอเนี่ยแหละ แต่ทีนี้มันมีอยู่คืนนึง ความฝันในคืนวันนั้นมันค่อนข้างจะแตกต่างกว่าทุกวันเพราะว่าคุณจูนเธอฝันว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง แล้วก็มั่นใจว่าเธอไม่เคยเดินทางไปที่ถนนเส้นนั้นมาก่อนอย่างแน่นอน ในความฝันครับ คุณจูนเธอเดินข้างถนนเลาะไปเรื่อยๆ เดินไปตลอดคืนจนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ซึ่งจากจุดเริ่มต้นในความฝันครั้งนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณจูนเริ่มฝันแปลกๆเกิดขึ้นทยอยมาเรื่อยๆอีก เพราะว่าหลังจากนั้นแค่สัปดาห์เดียวครับ เธอก็ฝันเรื่องเดิมคือตื่นขึ้นมาบนถนนเส้นเดิม แล้วก็เดินเลาะข้างถนนตลอดทางไป จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมาอีก ไอการฝันเห็นถนนเส้นนี้เนี่ย มันฝันอยู่ สามสี่ ครั้ง จนกระทั่งวันที่มันเป็นจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้น ซึ่งจุดเปลี่ยนของเธอมันก็เกิดขึ้นในความฝันอีกนั่นแหละ เธอเดินตรงตามถนนไป แล้วก็ไปเจออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เธอจำได้ดีครับว่าอพาร์ตเมนต์ในความฝันเนี่ย มันคืออพาร์ตเมนต์แห่งเดียวกันกับที่เธออยู่ในตอนนี้ ซึ่งในฝันเนี่ยขณะที่เธอกำลังเดินตรงเข้าอพาร์ตเมนต์ไป จู่ๆคุณจูนเธอก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางของชายคนนั้นเหมือนกับว่าจะเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ร้องตะโกนเรียกชื่อคุณจูนมาแต่ไกล และการร้องตะโกนของเขาเนี่ยเป็นการร้องตะโกนมาจากด้านหลัง ในขณะที่คุณจูนกำลังจะเดินพ้นถนนเส้นที่ว่านี้ แน่นอนครับเวลามีคนมาตะโกนเรียกชื่อ คุณจูนเธอก็หันกลับไปมองชายคนนั้นตามสัญชาตญาณแล้วก็ได้เห็นชัดเจนว่าชายคนนั้นคือลุงแก่ๆ น่าจะอายุราวๆหกสิบกว่าๆได้ แล้วลุงในความฝันคนนั้น แกก็ยืนห่างจากจุดที่คุณจูนยืนอยู่ประมาณเกือบสิบเมตร แกยืนนิ่งๆ แล้วก็จ้องหน้าคุณจูน แล้วสักพักหนึ่งแกก็ตะโกนร้องเรียกชื่อคุณจูนอีก โดยที่หลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีพอคุณจูนได้ยินเสียงเรียกชื่อครั้งที่สองจากคุณลุงคนนั้น ไม่นานนักลุงแกก็วิ่งพุ่งพรวดตรงมาหาคุณจูนอย่างรวดเร็ว วิ่งตรงมาแบบคุณจูนยังไม่ทันจะได้ขยับหนีเลย ในความฝันครั้งนั้นทุกอย่างมันดูเร็วมากๆลุงแกพุ่งตัวมายืนอยู่ด้านหน้าคุณจูนก่อนที่คุณจูนเธอจะเห็นรายละเอียดของใบหน้าของลุงแกได้อย่างชัดเจน ว่าลุงในฝันคนนี้แกไม่มีเปลือกตาไม่มีริมฝีปาก ใบหน้าของแกมีอวัยวะครบทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันดูพิลึกต่างจากมนุษย์ทั่วไป ดวงตาของแกเป็นเบ้าตาแล้วก็มีดวงตาฝังลึกอยู่ด้านในแล้วปากของแกก็เป็นปากเรียบๆที่อ้าปากออก เหมือนเป็นช่องปากที่สำหรับการเอาไว้พูดเท่านั้น ไม่มีริมฝีปากไม่มีรายละเอียดทั่วไปของมนุษย์ที่ควรจะมี โดยที่หลังจากลุงแกมายืนตรงหน้าคุณจูนแล้วลุงแกก็ยกมือทั้งสองข้างแล้วก็ดึงไปที่ผมตัวเองอย่างรุนแรง แล้วมันก็แปลกนะครับคุณจูนเห็นลุงแกดึงผมตัวเองแต่ตัวคุณจูนเองเธอดันรู้สึกเจ็บที่หนังหัวเหมือนกับว่าเธอกำลังโดนดึงผมอยู่ทั้งๆที่มือทั้งสองข้างของเธอก็ไม่ได้จับโดนผมตัวเองแม้แต่เส้นเดียว และเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นด้วยความเจ็บปวดจากหนังศีรษะในความฝันเนี่ยคุณจูนเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ไอ้สภาพตอนตื่นนะครับคุณผู้ฟังคือเหงื่อท่วมหัวใจเต้นแรงไปหมดเหมือนกับคนเดินทางไกลมาแล้วก็กำลังตื่นเต้นอะไรมากๆฝันครั้งนั้นคุณจูนเธอบอกผมว่ามันเป็นความฝันที่เหมือนจริงสุดๆแล้วตัวเธอเองก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามีภาพของลุงคนนั้นอยู่ในหัวตลอดเวลา คือทุกครั้งที่หลับตาไม่ว่าเธอจะคิดถึงลุงแกครั้งไหนภาพของลุงแกก็ยังคงชัดเจน และด้วยความที่วันนั้นมันเป็นวันที่ฝันร้ายมากๆครับแถมคุณจูนยังมีนัดตอนบ่ายอีกก่อนที่คุณจูนจะไปตามนัดเพื่อที่จะไปทำรายงานบ้านเพื่อน ตอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยหมดแล้ว คุณจูนเธอก็โทรไปหาแฟนนะแล้วก็ชวนแฟนไปทำบุญที่วัด อย่างน้อยที่สุดไม่รู้ล่ะฝันเนี้ยเป็นจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าอย่างน้อยการไปทำบุญมันก็ทำให้เธอสบายใจได้ในระดับหนึ่ง ในวันนั้นในระหว่างที่คุณจูนกำลังทำรายงานอยู่ที่บ้านเพื่อนๆ ไม่นานนักคุณจูนเธอก็ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องเรียกชื่อตัวเองดังออกมาจากด้านนอกบ้าน ทันทีที่ได้ยินครับเธอก็หยุดชะงักสิ่งที่ทำอยู่แล้วก็พยายามเงี่ยหูฟัง แต่ไม่ได้บอกอะไรเพื่อนนะเธอคิดว่าเธออาจจะหูแว่วหรือเปล่า แต่ในขณะที่เธอกำลังเงี่ยหูฟังนั่นแหละมันดันมีเสียงคนตะโกนร้องเรียกชื่อคุณจูนซ้ำมาอีกครั้งหนึ่ง เธอจำได้ดีเลยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายที่ดูแหบแห้งมากๆ คุณจูนเธอได้ยินว่าชายคนนั้นตะโกน ว่านั่นจูนหรือเปล่า ซึ่งเสียงคราวนี้เนี่ยมันดังใกล้ยิ่งกว่าเดิมอีก และเพราะเสียงนั้นมันใกล้เนี่ยแหละเพียงเสี้ยววินาทีที่คุณจูนเธอได้ยินเธอก็นึกออกว่าเสียงที่ว่านี้มันคือโทนเสียงเดียวกันกับคุณลุงในฝันนี่นา เท่านั้นแหละครับเธอขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีด้วยความรู้สึกหวาดกลัวเป็นความรู้สึกเดียวกันที่ติดมาจากความฝันเลยไม่มีผิด คุณจูนเธอไม่รอช้าพยายามมองซ้ายมองขวาแต่ไม่ว่าจะมองยังไงเธอก็หาที่มาของเสียงไม่เจอ คือได้ยินแน่ครับว่าเสียงมันดังมาจากนอกบ้าน แต่เธอไปชะโงกดูก็แล้วหันซ้ายหันขวาเดินออกไปดูหน้าบ้านก็แล้วแต่ที่มาของเสียงมันดันไม่ได้อยู่บริเวณบ้านเพื่อนนั้นเลย และเพราะแบบนี้เธอจึงตัดสินใจหยิบหูฟังขึ้นมาเสียบก่อนที่จะเปิดเพลงดังๆเพื่อกลบเสียงตะโกนเรียกชื่อเธอ โดยที่หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป รายงานที่เธอทำเนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก่อนที่คุณจูนกับเพื่อนๆจะแยกย้ายกันกลับบ้าน เธอจำได้ดีครับว่าเวลาตอนนั้นมันหกโมงกว่า คือใกล้จะหนึ่งทุ่มใกล้จะหัวค่ำเต็มที เธอตัดสินใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองออกมาจากบ้านเพื่อนแล้วก็ตรงไปยังหอพักของเธอโดยที่ไม่ได้แวะไหนเลย และตลอดทางที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์นะเธอก็เสียบหูฟังเปิดเพลงเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละ เพราะว่าคุณจูนเธอยังกลัวอยู่ไม่อยากได้ยินเสียงคุณลุงคนนั้นอีก แล้วเธอก็ไม่รู้ด้วยว่าตลอดเวลาที่เธอใส่หูฟังอยู่ที่บ้านเพื่อนเนี่ยคุณลุงคนนั้นเขายังตะโกนเรียกชื่อเธออยู่หรือเปล่า คือมันหาที่มาของเสียงไม่ได้อะครับแล้วก็พยายามดูทุกที่แล้ว ทุกจุดที่มันน่าจะเป็นต้นตอของเสียงแต่มันหาไม่เจอจริงๆซึ่งไอการใส่หูฟังของเธอเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ช่วยได้นะแต่ก็ช่วยได้ไม่นานหรอก เพราะว่าในขณะที่คุณจูนกำลังขี่รถใกล้จะถึงหอพัก จู่ๆเสียงเพลงในหูฟังมันก็ค่อยๆหรี่ความดังลงด้วยตัวเอง มันไม่มีใครไปจับและคุณจูนเองก็ไม่ได้ลดเสียงด้วย คืออยู่ๆเสียงของหูฟังมันเบาลงเองอะ และเพราะแบบนั้นคุณจูนเองก็เลยเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอีกครั้ง โดยที่ในวินาทีที่เธอใกล้จะถึงอพาร์ตเมนต์สายตาของเธอเนี่ยก็มองตรงไปยังที่ลานจอดมอเตอร์ไซค์หน้าอพาร์ตเมนต์ ก่อนที่เธอจะเห็นว่าตรงลานจอดรถ มันมีชายแก่คนหนึ่ง กำลังยืนก้มๆเงยๆอยู่ที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกับลุงแกพยายามหาอะไรบางอย่าง ไอตอนที่เห็นชายแก่คนนี้คุณจูนเธอไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าในอพาร์ตเมนต์ของเธอมีคนอยู่หลายคน แล้วก็มีคนชราหลายคนที่เธอเคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่หลายครั้งแล้ว เธอเลยไม่ได้คิดว่าชายคนนี้เป็นคนแปลกหน้า ซึ่งพอเห็นมีคนอยู่ตรงลานจอดรถแบบนั้นจากที่กำลังกลัว ใจเธอก็ดีใจขึ้นมาหน่อย แต่ก็ดีใจได้ไม่นานหรอกครับคุณผู้ฟังเพราะว่าทันทีที่คุณจูนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าใกล้ลานจอดรถมากกว่าเดิมชายแก่ที่ว่านี้เขาก็เงยหน้าขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของคุณจูน แล้วไอ้จังหวะที่ชายแก่คนนั้นเงยหน้าขึ้นมานั่นแหละมันก็ทำให้คุณจูนเห็นชัดว่าตาลุงคนนี้มันคือคนเดียวกันกับในฝันนี่หว่า ลุงแกเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ตะโกนเรียกตะโกนถาม ว่านั่นจูนหรือเปล่า ซึ่งคุณจูนเองที่เห็นตาลุงแกดักรออยู่หน้าลานจอดรถตัวเธอเองก็ไม่กล้าขี่รถเข้าไป เธอหักขวาแล้วก็ขับรถวนเข้าไปหลังหอพัก พร้อมกับจอดรถมอเตอร์ไซค์ของเธอ ก่อนที่จะรีบล็อกรถแล้วก็พุ่งตรงขึ้นห้องตัวเองในอพาร์ตเมนต์ทันที เธอไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เธอเจอมันคืออะไรกันแน่ลุงแกจริงๆแล้วเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนบ้าคนเสียสติหรือคนไร้บ้าน แต่ถ้าลุงแกเป็นคนลุงแกจะมาเข้าฝันคุณจูนได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ ในคืนวันนั้นหลังจากที่คุณจูนเธออาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวจะเข้านอน ก่อนนอนเนี่ยเธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโทรศัพท์บนเตียงเหมือนปกติทุกวัน สักพักหนึ่งในขณะที่เธอกำลังเผลอๆคุณจูนเธอดันได้ยินเสียงเคาะดังมาจากทางหน้าต่างทางหน้าต่างฝั่งระเบียงห้องนอนของเธอเนี่ยแหละ พอได้ยินแบบนั้นครับเธอก็ตกใจมากเลยเพราะว่าด้วยความที่คุณจูนเธออยู่ห้องคนเดียวแล้วห้องของเธอเนี่ยก็อยู่บนชั้นสามของตึก ซึ่งมันก็แน่นอนครับว่าถ้าเสียงเคาะมันดังมาจากระเบียงมันอาจจะเป็นโจรหรือไม่ก็เป็นใครสักคนที่แอบปีนขึ้นมาบนห้องของคุณจูนก็เป็นได้ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบลุกขึ้นจากเตียงก่อนที่จะเดินไปหยิบไม้กวาดเพื่อใช้ในการป้องกันตัว ซึ่งในระหว่างนั้นเสียงเคาะที่หน้าต่างมันก็ดังขึ้นต่อเนื่องเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเคาะรัวๆหรือไม่ก็มีอะไรสักอย่างบินมากระแทกกระจก ไอ้จังหวะที่เธอกำลังคิดในแง่ดีว่ามันน่าจะเป็นแมลงหรือว่าตัวอะไรสักตัวหรือเปล่า คุณจูนเธอก็เอียงหัวแล้วก็เอามือไปแง้มผ้าม่านหน้าต่างให้เปิดออกเป็นช่องเล็กๆให้พอส่องสายตามองลอดออกไปได้ เพียงแต่ว่าในวินาทีที่ผ้าม่านถูกแง้มออก ดวงตาของใครบางคนมันก็โผล่พุ่งพรวดแล้วก็ส่องสายตามองเข้ามาหาคุณจูน ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นคุณจูนเธอก็จำได้ดีว่ามันน่าจะเป็นคุณลุงคนแก่คนเดิมในฝันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดวงตาของลุงแกมันไม่มีเปลือกตา และตอนนี้ดวงตาของชายที่ระเบียงห้องมันก็เป็นดวงตาโล้นๆที่มันมีเบ้าตาแล้วก็มีลูกตาเท่านั้น มันไม่มีเปลือกตาเหมือนมนุษย์ทั่วไป ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นครับคุณจูนเธอก็ร้องกรี๊ดตะโกนสุดเสียงเลย มันเป็นความรู้สึกที่กลัวมากที่สุดในชีวิต ด้วยความที่เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มมาประชิดตัวเธอขึ้นเรื่อยๆเข้าใกล้พื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนั้นเธอไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงดีเธอจึงตัดสินใจรีบวิ่งไปปิดไฟในห้องแล้วก็กดมือถือโทรหาแฟนทันที และจากนั้นครับเธอก็เล่าเรื่องที่เจอตรงหน้าให้แฟนฟังอย่างคร่าวๆ ก่อนที่จะบอกกับแฟนว่าโซ่โซ่ต้องมาหาจูนตอนนี้เลย โดยที่ในระหว่างที่คุณจูนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟน ตาลุงที่ระเบียงเนี่ยแกก็เคาะกระจกหน้าต่างอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับพยายามทำเสียงรบกวนพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อคุณจูนไปด้วย ว่านั่นจูนหรือเปล่านั่นจูนหรือเปล่า ในตอนนั้นครับด้วยความที่เธอก็ไม่รู้จะไปไหน ถ้าคิดออกจากห้องไปเธอก็กลัวว่าตาลุงที่ระเบียงจะมาดักรอที่ด้านล่างหรือเปล่าเธอจึงตัดสินใจบอกให้แฟนรีบมาหาโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เธอจะปิดไฟในห้องทุกอย่างล็อกประตูล็อกหน้าต่างทุกอย่างแล้วก็วิ่งไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ โดยที่หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปราวๆเกือบยี่สิบนาทีในขณะที่คุณจูนกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ไม่นานนักเสียงเคาะประตูห้องมันก็ดังขึ้นมา พร้อมกับเสียงตะโกนเรียกชื่อของคุณลุงคนนั้นที่มันเงียบหายไป โดยทันทีที่คุณจูนได้ยินเสียงเคาะประตูห้องตัวเธอเองก็รีบกระเด้งลุกตัวขึ้นมาจากห้องน้ำเพราะว่าเธอรู้ครับว่าแฟนของเธอน่าจะมาถึงแล้วเธอจึงรีบเปิดประตูห้องน้ำแล้วก็เปิดไฟทั่วบ้านก่อนที่จะเปิดประตูห้องของตัวเองทันที คุณจูนเธอกระชากประตูออกโดยเร็วด้วยความรู้สึกที่ดีใจสุดขีดก่อนที่ความรู้สึกตรงหน้ามันจะกลับกลายเป็นกลัวสุดขีดเช่นกันเพราะว่าทันทีที่ประตูถูกกระชากออก ภาพของคนที่ยืนอยู่หน้าประตูมันคือตาลุงคนแก่คนเดิมที่ยืนอยู่ที่หน้าระเบียงก่อนหน้านี้ ลุงแกยิ้มแบบที่ไม่มีริมฝีปาก ดวงตาของแกถลึงโตพร้อมกับลูกตาที่มันโปนออกจากเบ้า โดยที่เสี้ยววินาทีที่คุณจูนประจันหน้ากับตาลุงคนนี้ ตาลุงแกก็ขยับปากแล้วก็พูดขึ้นมา มึงหนีไม่พ้นหรอก โดยที่หลังจากนั้นครับคุณจูนเธอก็ตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้ เพราะว่าหลังจากนั้นทันทีที่คุณจูนอ้าปากตาลุงตรงหน้าก็เอื้อมมือยัดเข้ามาในปากคุณจูนคือพยายามทำให้คุณจูนกรี๊ดไม่ออก ก่อนที่จะใช้มืออีกข้างหนึ่งของแกปิดตาคุณจูนไว้ ซึ่งหลังจากนั้นคุณจูนเองเธอก็บอกนะครับว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทันทีที่มือของลุงแกปิดตาคุณจูนความรู้สึกของตัวเธอก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนกับว่าภาพตรงหน้ามันค่อยๆมืดลงเหมือนหลอดไฟที่ค่อยๆถูกปิดแสง แล้วหลังจากนั้นเธอก็ขาดสติไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นคุณจูนเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนเช้าบนเตียงนอนของตัวเองในห้องนั่นแหละ โดยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทั้งหมดนะครับคุณจูนเธอย้อนกลับไปแล้วก็มานั่งคิด เธอสับสนนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือความฝันหรือว่าเป็นความจริงกันแน่ โดยที่ไอตอนตื่นขึ้นมาที่เตียงข้างๆข้างที่นอนเลย มันดันมีแฟนคุณจูนนอนหลับสนิทไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่ด้วย เธอก็เลยยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีกว่าสรุปแล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยที่หลังจากนั้นครับคุณจูนเธอก็รีบปลุกแฟนตัวเองให้ตื่นแล้วก็ถามแฟนไปว่าเธอเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าในตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าจะเชื่อความจำของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน จนกระทั่งแฟนคุณจูนเขาเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อคืนคุณจูนโทรไปหาจริงๆแล้วก็โทรไปบอกให้มาที่ห้องนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหลังจากที่คุณจูนวางสายไป ไม่นานนักประมาณสิบนาทีได้คุณจูนเธอก็โทรกลับมาอีก แล้วก็ถามว่านั่นโซ่หรือเปล่า มาหาหน่อยสิ โดยที่จากนั้นเธอก็วางสายไปเลย และจากเรื่องที่แฟนคุณจูนเธอเล่าให้ฟังครับคุณจูนเธอจำได้ว่าเธอโทรหาแฟนแค่ครั้งเดียวคือไอตอนที่โทรไปบอกให้แฟนมาหาที่ห้องนั่นแหละ โดยที่ไอสายที่สองหลังจากนั้นเธอจำไม่ได้จริงๆครับว่าเธอโทรไปถามแฟนว่าชื่อโซ่หรือเปล่าให้มาหาหน่อยสิ ไอคำนี้เนี่ยเธอจำได้ว่าเธอไม่ได้พูดนะ คือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เธอจะถามแฟนตัวเองว่าชื่อโซ่หรือเปล่าคุณผู้ฟัง เพราะว่าเธอรู้อยู่แก่ใจว่าแฟนเธอชื่อคุณโซ่ แล้วหลังจากนั้นครับคุณโซ่แฟนคุณจูนเขาก็คิด ว่าคุณจูนน่าจะแกล้งอะไรหรือเปล่าแกล้งเล่นอะไรเหมือนทุกทีที่ชอบแกล้งหรือเปล่า พอคุณโซ่เขามาถึงอพาร์ตเมนต์ตัวเขาเองก็ต้องตกใจเพราะว่าห้องของคุณจูนถูกเปิดประตูอ้าทิ้งเอาไว้ แล้วตัวคุณจูนเองเนี่ยกลับนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงด้วย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไม่ว่าคุณโซ่จะเข้ามาปลุกคุณจูนยังไงคุณจูนเธอก็งัวเงียเหมือนคนนอนหลับไปแล้ว คุณโซ่เขาก็เลยตัดสินใจนอนหลับที่ห้องคุณจูนในคืนวันนั้นนั่นแหละ ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาในตอนที่คุณจูนตื่นก่อนแล้วก็ปลุกคุณโซ่ให้ตื่น พอคุณจูนได้ฟังเรื่องที่แฟนเล่าให้ฟังตัวเธอเองก็ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่ ตาลุงคนแก่ในฝันนั้นเขาต้องการอะไรแล้วทำไมเธอถึงฝันอย่างนี้แล้วจุดเริ่มต้นของความฝันแล้วก็ตาแก่คนนั้นมันคืออะไรกัน ซึ่งหลังจากวันนั้นนะครับเรื่องความฝันมันหายไปสนิทคือคุณจูนไม่ได้ฝันถึงถนนเส้นนั้นไม่ได้เจอตาลุงคนแก่คนนั้นอีกแม้แต่ครั้งเดียว เพียงแต่ว่านอกจากเรื่องความฝันมันดันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น คือนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับในห้องของคุณจูนเนี่ยมันจะเจอเส้นผมของใครบางคนที่มันเป็นเส้นผมสั้นๆเป็นผมหยักสีดำร่วงหล่นอยู่บนพื้นอยู่หลายครั้ง คือเจอบ่อยครั้งมากๆซึ่งคุณจูนเธอบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกเพราะว่าคุณจูนเองเป็นผู้หญิงผมยาวครับแล้วก็ผมตรง ยิ่งแฟนคุณจูนเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่แฟนคุณจูนเป็นผู้ชายผมยาวเหมือนกันแล้วก็ไว้ผมตรงแถมยังสีทองอีก มันก็เลยเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีผมสั้นสีดำของใครบางคนตกอยู่ในห้องแถมยังเป็นผมหยักศกอีก ซึ่งในห้องพักห้องนี้ของคุณจูนมันก็มีเพียงแค่คุณจูนแล้วก็แฟนคุณจูนเท่านั้นที่เข้าออกห้องนี้ไม่มีคนอื่นเคยเข้ามาในห้องคุณจูนเลยแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากพ่อแม่ที่นานๆจะมาเยี่ยมบ้างแต่ท่านก็อยู่เพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นไม่ได้อยู่เต็มวัน แถมผมของพ่อกับแม่ก็ไม่มีใครผมหยักเลยทั้งสองคน แล้วเพราะแบบนี้ครับไอ้เรื่องผมสั้นหยักศกปริศนาคุณจูนก็เลยหาคำตอบไม่ได้ แต่แล้วในคืนนั้นเอง คุณจูนเองก็ได้เจอกับลุงแก่คนนั้นอีกครั้งหนึ่ง เธอจำได้ดีครับว่าขณะที่เธอกำลังเคลิ้มไฟในห้องมันถูกปิดมืดสนิท แต่แล้วไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกระแทกเข้ากับหน้าต่างฝั่งระเบียงห้อง มันเป็นเสียงที่ดังอยู่ สองสาม ครั้ง ในตอนแรกคุณจูนเธอก็คิดนะครับว่าน่าจะเป็นแมลงแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตกไงครับ พอฝนตกแมลงมันก็บินเยอะเป็นเรื่องปกติของที่พักเธอ แต่ถ้ามันเป็นเสียงแมลง มันบินชน สองสาม ครั้งมันก็น่าจะหยุด แต่นี่เปล่าเลย เสียงนี้มันดังอยู่นานต่อเนื่อง เหมือนกับมีคนรุมเคาะกระจกอยู่ และด้วยความที่เธอง่วงมากครับ เธอก็เลยเกิดความหงุดหงิด จนทำให้เธอไม่ทันได้คิด และลุกออกจากเตียงไป คุณจูนเธอเอื้อมมือไปกระชากผ้าม่านที่หน้าต่าง แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตอีกครั้ง นั่นก็คือใบหน้าของลุงคนแก่คนเดิม ซึ่งคราวนี้ คุณจูนเธอเห็นแกชัดกว่าทุกครั้ง ก่อนที่เพียงเสี้ยววินาทีที่ประจันหน้ากัน ลุงแกจะตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่าครั้งนี้มึงไม่ได้ฝัน กูมาหามึงจริงๆ ซึ่งในจังหวะที่เธอกำลังตกใจแล้วก็อ้าปากกรี๊ดเสียงดังนั่นแหละครับ เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมาจากหัวเตียง จนทำให้ตัวเธอเองหันหน้ากลับไปมองที่โทรศัพท์ ปรากฏว่าสายที่โทรมาเนี่ยเป็นสายของแม่คุณจูนเอง ในตอนนั้นเธอกลัวนะครับ แล้วก็ตกใจมากๆ ก่อนที่เธอจะหันหน้ากลับมามองที่หน้าต่างอีกครั้ง ปรากฏว่าตาลุงคนนั้นที่ระเบียงห้อง เขาหายไปแล้ว แล้วการหายตัวไปของลุงแก มันก็เป็นการหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย เหมือนกับว่าลุงแกมาปรากฏตัวให้เห็นเฉยๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ คุณจูนเองเธอก็ไม่กล้าอยู่ที่นี่อีกแล้ว เธอรีบตรงไปรับสายโทรศัพท์แม่ ก่อนที่แม่จะพูดขึ้นมาคำแรกเลย แม่เขาบอกว่าจูน นี่แม่ออกมาจากบ้านแล้วนะ กำลังตรงไปหาหนูที่หอพัก แล้วหนูก็รีบเก็บของด้วย แม่กำลังไปรับจูนกลับบ้าน ซึ่งทันทีที่แม่เขาพูดจบ แม่เขาก็แย้งนะครับ ว่ายังไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เปิดไฟให้สว่างทั่วห้อง แล้วก็เก็บของจำเป็นทุกอย่างลงกล่องลงอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวแม่กับพ่อไปถึงหอปุ๊บ ก็จะรีบยกของกัน และเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้าน ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้ครับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องที่คุณจูนได้คุยกับแม่ตอนที่กำลังขับรถกลับบ้านนะ แม่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้แม่เขานอนหลับไปแล้ว แล้วแม่ดันฝัน แม่ฝันเห็นคุณจูนกำลังนอนอยู่บนเตียงครับ แล้วก็มีตาลุงคนหนึ่งหน้าตาประหลาดมากๆ เป็นผู้ชายแก่ที่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนมนุษย์เท่าไหร่ แม่เขาบอกว่าเขาจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ แต่รู้ว่าชายแก่คนนี้เนี่ยหน้าตาประหลาดมาก เหมือนกับอมนุษย์ยังไงอย่างนั้นเลย สิ่งที่แม่เห็นนั่นก็คือชายคนนั้นกำลังยืนประชิดตัวคุณจูน พร้อมกับการที่เขาใช้มือทั้งสองข้างยกแขนยกขาของคุณจูนไปมา เหมือนกับว่าคล้ายกับการบังคับให้คุณจูนเป็นหุ่นเชิดของเขา ซึ่งทันทีที่แม่เห็นแบบนั้นความรู้สึกในใจแม่ก็รู้สึกกลัวมากๆจนแม่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เห็นว่ารูปคุณจูนในห้องนอนเนี่ยตกลงมาแตกแม่เขาก็เลยใจคอไม่ดีครับ แม่เขาบอกว่าเขาไม่รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดแม่ต้องไปหาคุณจูนคืนนี้แล้วก็ต้องพาคุณจูนกลับบ้านให้ได้ คือเรื่องการที่พาคุณจูนกลับบ้านเนี่ยไม่มีใครบอกแม่นะครับแม่เขาคิดได้ด้วยความรู้สึกของแม่เอง โดยที่หลังจากนั้นคุณจูนเธอก็กลับมาอยู่บ้านจริงๆและการไปโรงเรียนของเธอเนี่ยเธอก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง แล้วก็ให้พ่อขี่รถจากบ้านจังหวัดบ้านเกิดนะครับมาส่งที่กรุงเทพเพื่อไปโรงเรียนทุกครั้ง แล้วไอ้เรื่องที่น่าแปลกที่สุดก็คือหลังจากที่คุณจูนออกมาจากหอพักแห่งนั้นเนี่ย คุณจูนก็ไม่เจอตาลุงคนนั้นอีกเลยไม่ได้ฝันแปลกๆไม่ได้เห็นลุงแก่ๆคนนั้นมายืนรอทุกที่ ไม่ได้เห็นที่ระเบียงไม่ได้เห็นที่หน้าห้อง ก่อนที่หลังจากนั้นประมาณสามเดือน ใบหน้าของลุงคนนั้นเนี่ยคุณจูนจะค่อยๆลืมหายไปจากความทรงจำจนกระทั่งตัวเธอเองก็จำไม่ได้ว่าตาลุงแปลกๆในฝันคนนั้นเขาหน้าตาเป็นยังไง เธอรู้ได้อย่างเดียวก็คือหน้าตาของแกไม่ค่อยเหมือนมนุษย์เท่าไหร่ คือไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไปอะครับคุณผู้ฟัง เธอรู้อยู่สองอย่างนั่นก็คือใบหน้านั้นมันไม่มีเปลือกตาไม่สามารถกระพริบตาได้ แล้วก็ปากของเขาก็ไม่มีริมฝีปาก คุณจูนเธอจำได้เพียงเท่านี้จริงๆคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนครับลำโพงใต้หมอนเครื่องนี้ใช้เทคโนโลยี Bone Conduction ส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนจึงทำให้คุณได้ยินเสียงจากลำโพงผ่านหมอนที่คุณกำลังนอนฟังแต่เพียงผู้เดียวอีกทั้งแบตยังอึดยาวนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง นอนตะแคงฟังเต็มอิ่มไม่กวนใครด้วยลำโพงใต้หมอนโตเกียวฮิวแมน จากเรื่องราวนี้ของคุณจูนครับคุณผู้ฟัง คุณจูนเธอบอกว่าจริงๆมันก็กึ่งความเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากนั้นด้วยความที่เธอมีความเชื่อประจำท้องถิ่นเธอเนาะทางภาคใต้เนี่ยทางบ้านของเธอเขาบอกว่าคุณจูนโดนผีติดตามแล้วก็เป็นผีเจ้ากรรมนายเวรอะไรแบบนั้นที่บังเอิญมาโคจรเจอกันแล้วก็ติดตามกันเพื่อจะให้คุณจูนไปเป็นร่างให้ เขาบอกแบบนั้นนะหมายถึงว่าคนที่รู้แล้วก็เล่าผ่านแม่คุณจูนมาเนี่ยคุณจูนเธอก็เลยมาคุยกับผมว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเธอไม่รู้แต่สิ่งที่เธอเจอเนี่ยเธอคิดว่ามันอาจจะมีส่วน เพราะว่านอกจากตัวเธอเองก็ไม่มีใครเจอคุณลุงคนนี้ตาลุงผีแปลกๆคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นอมนุษย์จริงๆก็ได้หรือไม่ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณจูนที่มาตามตัวคุณจูนแล้วเจออะไรทำนองนั้น เธอไม่รู้นะครับว่าถ้าเธออยู่ที่หอนั้นต่อไปหรือว่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นั้นต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจุดเริ่มต้นทุกอย่างมันไม่มีที่มาเลยคือจู่ๆเธอก็ฝันขึ้นมาครับคุณผู้ฟังว่าเธอเดินไปที่ไหนสักที่บนถนนแปลกๆแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็ทวีคูณความรุนแรงขึ้น จากที่เห็นคุณลุงในฝันคนนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงในโลกของความเป็นจริง แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นลุงแกในที่ไกลๆหนักหน่อยก็มาอยู่ที่หน้าระเบียงห้องมาอยู่ที่หน้าบ้านมาอยู่ที่ปลายเตียง ท้ายที่สุดแม่คุณจูนเนี่ยแหละเป็นคนที่เหมือนกับว่าฝันถึงเรื่องไม่ดีครับ และด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่แม่เขาไม่รู้ว่าคุณจูนเจออะไรอยู่แม่เขาก็เลยอยากให้คุณจูนมาอยู่ใกล้ๆตัว ซึ่งที่บ้านของคุณจูนก็มีทั้งพระมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ครับ การที่คุณจูนปลอดภัยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผีบ้านผีเรือนหรือว่าผีปู่ผีย่าที่บ้านคุ้มครองอะไรทำนองนั้น แล้วตอนแรกผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังว่าคุณจูนอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ยังอยู่ม.ปลายอยู่เลยนะทำไมอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ ผมมารู้ภายหลังครับว่าคุณจูนเองเธอจริงๆแล้วเป็นเด็กสุราษฎร์ธานีแล้วก็ต้องมาเรียนในกรุงเทพเป็นโรงเรียนเตรียมอะครับคุณผู้ฟังแต่ผมขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันเนาะ เป็นโรงเรียนเตรียมที่หนึ่งที่ถ้าหากเรียนจบจากโรงเรียนนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถมีโควต้าไปต่อที่มหาลัยดังในประเทศเราได้ หรือว่าถ้าเก่งๆหน่อยก็ไปเรียนต่างประเทศได้ที่เขามี เอ็ม โอ ยู อะไรแบบนั้น มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับว่าหลังจากที่คุณจูนเธอเรียนจบม.ต้นเธอมาสอบติดโรงเรียนเตรียมพอสอบติดโรงเรียนเตรียมก็ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพเพื่อให้ไปเรียนได้โดยที่ไม่มีปัญหาในการเดินทาง แต่ว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยมันบังเอิญมันเป็นช่วงที่ใกล้จะสอบพอดีครับ พ่อแม่เขาก็เลยทนหน่อยอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แกก็เลยขับรถจากสุราษฎร์เนี่ยมาส่งกรุงเทพทุกวันคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดจากสุราษฎร์ธานีครับขับตรงขึ้นมามาส่งที่โรงเรียนที่กรุงเทพ คุณจูนเธอก็เลยบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเวลาที่จะมาโรงเรียนแต่ละวันนะโอ้โหตื่นกันตั้งแต่ตีสามครึ่งทั้งครอบครัว แล้วก็ต้องนั่งรถหลายชั่วโมงผ่านถนนพระรามสองเพื่อที่จะมาโรงเรียน แต่พ่อเขาก็ไม่ได้ไปส่งหน้าโรงเรียนหรอกนะครับไปส่งยังจุดที่คุณจูนสามารถนั่งรถต่อเข้าตัวเมืองได้ไม่งั้นพ่อกับแม่ก็จะลำบากครับเพราะว่าเข้ามาในกรุงเทพรถก็ติดอีก และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงคุณสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะอ่านและตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ